แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย เด้อ อืม อืมสูตรนี้บ่าวโจ้เฮ็ดเองครับผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะ นี่แหละง่ายๆครับป่นปลาทู มักก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอนนะครับผมมาเฮ็ดกับข้าวให้กินครับแซ่บๆครับผมมื้อใดบ่ได้เข้าป่าบ่ได้หาปูหาปลากะนี่ล่ะเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งครับผมนี่ครับเมนูมื้อนี้ก็คือ ป่นปลาทูครับผมนี่ครับปลาทูงามๆครับผม นี่ครับ แล้วก็มีนี่ครับผักบักนาวนะครับผม แล้วก็หัวหอมกระเทียม บักพริกสดนะครับผมนี่ครับหอมหอมเลยครับนี่เข้ากันปันยังครับพี่น้องเอ้า มาอันดับแรกเลยกับตำบักพริกก่อนครับนี่ใส่เลยงามๆ อืมหอมพี่น้องเอ้ย อ่ะ ตำบักพริกก่อนครับ สูตรนี้ก็ ต้องใส่ผงชูรสด้วยครับเด้อมันจะให้บักพริกตำง่ายครับผมมันสิบ่เฮ็ดให้บ่ลื่นนะครับเนาะ ครับ ใส่ก่อนก็ได้ครับบางคนก็ใส่ที่หลังก็ได้ก็แล้วแต่ครับผม มักแซ่บก็ใส่ได้หลายครับ ใส่พอดีพองาม เอา ตำก่อน อ่ะไม่ต้องแหลกหลายครับ ปลาทูเฮากะ นี่ครับผมแกะสดๆเลยพี่น้องปลาทูตัวใหญ่ครับ คนตัวเดียวกับพ่อเนาะสองตัวมันสิหลายโพด นี่โอ้ยการแกะปลาทูเฮาก็แกะข้างหลังออกมันก่อนครับ มันจะได้แกะง่ายๆนะครับแกะสิเลย อืมโอ้ยปลาทูงามแห้งพี่น้องเอ้ย กลาง เอานี่แหละใส่เบิร์ดเลยครับพี่น้อง โอ้ย โอ้หอม พอบ่ตัวเดียว เอาตัวนี้เอาอีกยกเครื่องนึงครับพี่น้อง อ่า จะเป็นไปเสียบแต่มือนี่เขามากินได้มือนี่เสียบเสียบเลย อืม มันหน่วยหน่วยพี่น้อง <laughs> เอาใส่นี่ไง อืม เอาตามได้ครับมัน นี่นะ ตามตรงนี้พอครับพี่น้อง นะ สูตรนี้เอาไปเด้อครับเด้อ สูตรบ้าโจนี่แซ่บ แท้แน่นอนครับ ขั้นตอนต่อไปก็ มี อันนี้เป็นน้ำต้มสุกนะครับเด้อ น้ำต้มสุกก็อีต้มสุก แต่ที่ผสมกับน้ำปลาแดกครับนี่ครับ ปลาแดกยี่ห้อหยังก็ได้ครับผมอันนี้โฆษณาให้พร้อมเด้อ นี่ปลาแดกมัมนะครับเด้อโฆษณาเขาในเด้อปลาแดกมัมนี่ เขย่าเขย่า อ่ะ นี่เขาก็ใส่ ก็กินหอมๆครับผมพี่น้อง ครับแล้วก็ก่อนที่ใส่ก็ต้องคนจังน้อยก่อน เนาะตามจริงปลาแดกมันสุกแล้วล่ะ เขาต้มมาเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าเขาก็มาพาน้ำร้อนอีกจักเทื่อนึงครับ ให้มันรสชาติมันกลมกล่อมครับมันสิบ่ได้เข้มเกินไปนะครับเนาะ อ่ะ นี่โรยไปเลย นี่ครับ แต่ถือว่าบ่บ่บ่ต้องใส่น้ำหลายครับพอดีพองามครับ ปลาทูนี่บ่มักบ่มักน้ำหลายครับผม ถ้าเฮ็ดน้ำหลายคือยังพวกป่นปลาคอปลาดุกนี่ มันสิบ่เป็นตาแซ่บครับนี่ครับใส่น้ำมันนี่เพราะครับแข็งๆครับ บักนาวก็ เดี๋ยวแต่คนมักเนาะใส่หน่อยใส่หลาย อันดับแรกเราก็บ่ต้องใส่หลายใส่น้อยก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวมันสิเปรี้ยวเกินไปครับ แล้วก็หอมผักชีครับ นี่ ใส่บ่ต้องใส่เบิดครับ จงไว้แต่ห้วยหนามจักหน่อย นี่บักนาวเราก็เอาไว้ก่อนครับแต่มันผสมก็ยังใส่ไหม หอมผักชี อืม โอ้ยจะแซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาชิมมันกันจักหน่อย ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว อ่ะชิมมันกันมันสิ รสชาติเป็นไงมันสิเข้มหรือสิจางครับจะได้ใส่น้ำปลาถูก อืม พอดีเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องใส่น้ำปลาแล้วพอดีพอดี เอ้าสวยไหม พอดีครับพอดีครับบ่ต้องปรุงเลย นี่แหละ สูตรนี้บ่าวโจ้เฮ็ดอยู่ประจำครับ บ่ต้องปรุงยากพี่น้องนี่ครับ ปลาทู อืม โอ้ยมันติดติดครกแป๊บนึง อืม ติดครกติดครกครับ นี่ละนี่ละมองติดครกนี่มันแซ่บนี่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  เห็นไหมนี่ อืมติดครกครับเอาออกก่อน
ติดคุกนะ
เฮ้ยติดครกวะนะติดอัน ติดตะละพี่ตะละพี่
ทรพี
อืม เออ เดี๋ยว อืม นี่พี่น้องนี่โอ้ยผักแต่มีครับ ผักแต่มีผักอืม ผักหินหินผักกาดยังไงนี่ครับอืมโอเค เห็ด กาดขาวครับ ผักกระโดนพี่น้องอืมเอาห้อยหนาก่อน หน่อยนึงครับ อืม เอาพี่น้องมาบ่เนี่ย อืม เอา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 มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินกันพี่น้องเบิ่งแซ่บกันนะบ่เนี่ย เฮ็ดเองกินเองครับโอ้สุดยอด อืมเมื่อกี้อะไรพี่น้องเมื่อกี้ แต่แซ่บแห้ง อืม อืมผักกระโดนครับ ผักกระโดนปลาพี่น้อง อืม อืม ประกาศก่อน เสีย อืมกินกันแซ่บป่ะ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย เออ อืม อืม ดอกแค่ อืม เห็ดเห็ด กินหรือยัง ผักกาดผักกาด อืม คำเดียวพี่น้องคำเดียว แซ่บ โอ้ย โดนโดนกินทีหนึ่งได้เนี่ยเด้อปลาทูนี่ อ่า อืมอืม โอ้ แซ่บครับแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย ฮะ หมูวิ่งหลายครับพี่น้องเนี่ย บ่าวโจ้อีสานออนซอนกับเฮ็ดอาหารบ้านๆกินทั้งทีแหละครับ บางมือกับท้ายมือกับไม่ได้ท้ายไว้นะครับเนาะ อ่ะ ลืมเด้อ สูตรนี้บ่าวโจ้เฮ็ดเองครับผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดเบิ้งนะครับเนาะ นี่แหละง่ายๆครับ ป่นปลาทู มักก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ อืม